สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แอฟ ทักษอร สงกรานต์หลังหย่าขาดตัดบัวแต่ยังเหลือเยื่อใยดูชัดๆหลักฐานความสัมพันธ์ วันนี้มีหลักฐานยืนยันได้เป็นอย่างดีค่ะว่าอดีตคู่สามีภรรยา อย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและสงกรานต์เตชะณรงค์ยังมีความสัมพันธ์และความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ อย่างน้อยก็ในฐานะเพื่อนที่ดี หรือไม่ก็ในฐานะความเป็นพ่อและแม่ของน้องปีใหม่ ซึ่งหลักฐานที่ว่าก็คือ การที่ทั้งคู่ยังกดติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของแต่ละฝ่ายอยู่ ไม่ได้ตัดขาด unfollow กันหลังหย่าร้างเหมือนคู่อื่นๆ เห็นแล้วอย่างนี้ก็อดชื่นใจไปด้วยไม่ได้นะคะ คนนอกดราม่ากันแทบตาย แต่คนในที่เกี่ยวข้องจริงๆ เขากลับยังดีๆ ไม่มีปัญหาต่อกันเลยสักนิด เหล่าชาวเน็ตขาเผือกก็ควรหยุดโจมตีอีกฝ่ายได้แล้วนะคะ ชีวิตมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก teenee.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ